ครับผมเนาะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะเอามื้อนี้มา ตามเนาะ ต่อ ปู่ชีปะขาวครับผมเนาะอยู่วัดโพธิ์ชุมเนาะพี่น้องเด้อ พระอาจารย์อยู่กุดแห่เพิ่นย้ายมา เนาะแล้วก็สิมีการ เฮ็ดหอระฆังเนาะมีการวางศิลาฤกษ์อย่างสักอย่าง เนาะแล้วก็ มีการขอโชค เนาะขอตัวดีกัน เนาะ มื้อนี้แอดมินพาพ่อแม่พี่น้องมา รับชมรับฟังบรรยากาศนำกันครับ เนาะเอาบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังเตรียมงาน เนาะ คนกำลังเตรียมงานกำลัง มาเนาะ กำลังเตรียมงาน เนาะ กำลัง เพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างนะพี่น้องเด้อ กำลังแต่งของอยู่เนาะ บรรยากาศครับผม เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับมื้อนี้เนาะ เอา พี่น้องพามา ขอพร
กำลังเตรียมงานอยู่มหาเฮง
ครับผมกำลังเตรียมงานเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะอาจารย์ไปซื้อต้นไม้ต้นไม้หลายกว่าเก่าที่มื้อนั้นเฮามาต้นไม้ยัง
ซื้อดอกไม้ เพิ่นว่าเพิ่นเอามาวางไว้แล้วข้างหลังย่างไปเบิ่งว่าซั่นเด้อ
เอาต้นไม้เดี๋ยวไปดูหน่อยสิ
หลังปู
ไป
เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะพี่น้องเด้อเพิ่นนี่เอาบรรยากาศกำลังเตรียมงาน
เพิ่น เพิ่นกำลังเตรียมงาน
มาฝากไว้เนาะ
คือสิยกหอระฆังบ่มานี่
ยกหัวละครั้งเนาะกำลังสิ
ค่ะ
ไทบ้านเพิ่นก็มาซอย หลายเนาะ รอติดตามเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เนาะ คนก็หลายอยู่เนาะ
พี่ยังไงอยู่ทางไหน ยก
เอาซุ่ม ไม่ว่าเพิ่นก็ เด้อพี่น้องเด้อก็เฮ็ด นี่แหละกำลัง จัดแจงอุปกรณ์ต่างๆเนาะอยู่ข้างศาลาของพี่น้องเนาะ เนาะ เดี๋ยว พาไปเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็น เนาะ ท้าวเวสสุวรรณ เนาะ ที่ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอามา ถวายให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนในปัง อะไรก็เนาะ เราเอ็ไม่จำอะไรเนาะ แล้วไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ครับผม
สร้างสอง ตัว อยู่ซ้ายกับขวา
วัดโพธิ์ชุม อ๋อพี่น้องเนาะก็คืออยู่หลังศาลา
อยู่หลังหอปู่ชีปะขาว
หรือว่าหอปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะ
หลัง ชีปะขาว ปู่ชีปะขาวจะอยู่ด้านนี้
บรรยากาศนะพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศก่อน เนาะ มือ งาน มีการเปลี่ยนแปลงจังใด เนาะ มื้อนี้ก็สิมา เนาะ พา FC ขอโชคขอพรไปนำกันแล้วแหละศาลปู่ชีปะขาวครับผมเนาะ ที่มาเนาะสอง งวดซ้อนแล้วเนาะ
ซ้อนแล้วนะคะ
ก็คือเลขที่มานะก็คือเป็นยอดต้นเงินปู เนาะ บังเอิญตรงกันกับ รัฐบาลไทย เนาะงวดที่ผ่านมาก็549ที่พี่น้องที่เขียนไว้กระดานเนาะ
ต้องเข้าไปหยอดเหรียญ ถึงจะดัง มีเหรียญ
ธนาคารบุญ
หยอดให้ หยอดเหรียญไม่มีเหรียญ มันจะได้มีเสียง
เอาบรรยากาศเนาะพี่น้องเด้อบรรยากาศนำกันครับผมเนาะ
จะหยอดเหรียญให้นะ
ครับ
จะได้มีเสียง
เนาะ
มีไหม ไม่มี
บรรยากาศเนาะ
โอ้ยต้องใส่เหรียญนะ เหรียญจะยังจะหยอดได้ไหม รับพร ไม่มีเหรียญเลย ไม่มีเหรียญก็จะหยอดเหรียญซะหน่อย
เอาพี่น้องเนาะ ก็ โอ้มีเครื่องบิน
นี่ไง
ขอเจริญพรญาติโยมที่ทำบุญในครั้งนี้ จงได้รับอานิสงส์แห่งพระคาถาเงินล้านนี้ด้วยเทอญ
เอาพี่น้อง
สัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวา
เบิ่งไปกันได้อพี่น้องเด้อ เมื่อนั้นมีคนคอมเมนต์อยู่ให้เบิ่ง
สัพเพยขาปรายันติ
เครื่องบินของปู่เพิ่น
พรหมาจมหาเทวา
เนาะ เบิ่งเครื่องบิน
อภิลาภาภวันตุเต
ปู่เพิ่น
มหาปุญโญ
อยากได้เครื่องบิน
มหาราโภภวันตุเต
เนาะ ก็มีญาติโยมเพิ่นมา
นิเทภาหุขันติ
นำมาถวายแล้วเนาะ
พุทธมะอะอุนะโมพุทธา
ลำหนึ่ง
ไม่มีเลขเหรอ
ยะวิรัทโย
ลำหนึ่งเป็น A380
วิรัโคนายังวิรทัสสาวิรทาสีวิร
A380 เหรอ
A380 พี่น้องเนาะ
ทาสา
มาเห็นแล้วเหรอมหาเฮง
วิรอิทิโย
อีกลำหนึ่งเป็น
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะ
B400
โอ
สวะ
<laughs> มีส้องลำเด้อพี่น้องเด้อ
สัมปติฉามิเพ่งเพ่ง
A380
A380
พาพา
เครื่องบินเหรอ
หาหา
เครื่องบินเด้อพี่น้องเด้อ
รือรือรวยรวย
A380 กับ B
ที่
เร็วเร็วด้วยเท
พระอาจารย์เพิ่นว่า
ิญ
เนาะที่พระอาจารย์เพิ่นว่าเมื่อนั้นเนาะ อยากได้เครื่องบิน
เนี่ยเหรอเครื่องบิน
ก็มี
B400
ญาติโยมเพิ่นเลย
แล้วก็
นำมาถวาย
A380 เลยมหาเฮง
ครับผม ครับผมล่ำเนาะ A380
โอ้ กูเลยถามหาเลขเครื่องบิน
A380
นะคะ A380
ลำใหญ่ ลำใหญ่นะพี่น้อง ลำใหญ่ B400
วันที่ 12
เอาพี่น้อง ลำใหญ่ B400 เนาะ แต่ว่าลำน้อย A380 แสงแดดแย่งตา เนาะ เอามื้อนี้ก็บรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปส่องเบิ่ง ปู่เพิ่น เนาะปู่ชีปะขาว นำกัน เนาะ เอาเพิ่นกำลังเตรียมงานนะพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขเนาะ ก็ วันที่ผ่านมา เนาะพี่น้องเนาะ549 3ตัวเต็มๆเลย เนาะมี6 5มี40มี2 5บ่ครับแอดมิน เนาะ แต่ว่า3ตัวนี่คือเข่งๆเลยพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมา อาจารย์เพิ่นบอกไว้ว่าเป็นยอดเงินก็พี่น้องเด้อเป็นยอดเงิน เนาะ เป็นยอดเงินเนาะ เป็นยอดผ้าป่าสำหรับงวดนี้ก็รอคือกันเนาะปู่ชีปะขาว เพิ่นสิ เฮ็ดต้นเงินเนาะเป็นปาฏิหาริย์เนาะ เขาเจ้าก็สิได้เฮ็ดต้นเงินมาถวายแล้วก็สิ นับให้ปู่เพิ่น ต้นเงินอยู่นำปู่เพิ่นนั่นแหละเนาะ ให้โชคให้หมานเราเนาะ เห็นชัดบ่พี่น้อง เอาครับผมเนาะตามนั้นแหละพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่ง เนาะได้จ้ะ พามา เบิ่งคนก็หลายพี่น้องคนกำลังเริ่มงาน เตรียมการเตรียมงานเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเนาะหมายเลขเครื่องบิน ที่เพิ่นมาถวายเนาะ เพื่อ เป็นช่องทางหนึ่ง เนาะ นี่อาจารย์เพิ่นว่าล่ะ ปู่เพิ่นอยากได้เครื่องบิน เพื่อที่ได้รวดเร็วทันใจเนาะ มันเป็นความเชื่อได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเครื่องบินลำ ใหญ่ก็คือ B400 เนาะครับเนาะเครื่องลำเล็กเนาะ A380 เนาะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง เอาจังไดก็ต้องรอติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เนาะ เอาศาลปู่ชีปะขาวครับผมเนาะ อย่าลืมครับผม A380 B400 สำหรับ ลำเครื่องบินเนาะ ก็อย่าพลาด สำหรับงานก็เป็นวันที่12 13เนาะพี่น้องเด้อ12กับตาซีชั่วตัวเลขเนาะ ที่ปู่สิให้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเฮาสำหรับงวดนี้เนาะพี่น้องปู่ชีปะขาว ก็รอ วันที่13เพราะว่าสิได้เป็น ตัวเลขเนาะ ตัวเบอร์ ฝากไว้ เนาะขอให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องเด้อสุขุทุกคนเพราะปู่เพิ่นเคยให้มา หลายครั้งแล้ว เนาะอาจารย์เพิ่นไปอยู่วัดใดก็สร้างวัดนั่นเนาะ จะเลื่อนรุ่งเรื่องทุกวัดพร้อมเนาะ และนี่เพิ่นก็สิมาสร้างวัดนี้ เป็นวัดสุดท้ายพร้อม เป็นวัดสุดท้ายแล้วก็เป็นวัดที่3เนาะ ที่การที่แอดมินจับประเด็นที่เพิ่น เล่าให้ฟังมาเนาะพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นครับผมเนาะ เป็นไรก็ฝากไว้ให้เป็นแนวทางครับเนาะขอมีโชคมีชัยไปกันครับ